หลังจากยีหลาลงเวทีมายีหลาก็จะมาเปิดของเปิดน้องตุ๊กตาจากพี่พี่ เอฟ ซี นะคะอันที่เพื่อนพี่เขาเดินเอามาให้เมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่า
อืม
เดี๋ยวเราจะแกะเลยนะคะ
น่ารักแต่ว่า แต่ว่าเราเห็นตัวตุ๊กตาแล้วเนาะเขาน่ารักมากเลย น้องน่ารัก อ้ายแต่เสียอย่างเดียวเราไม่ได้ถามชื่อพี่เขาเนาะ
พี่เขา
อืม
พี่เขา หน้าเหมือนน้องตุ๊กตาเลย
เออแต่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขอบคุณพี่เขาในเพจเอาเนาะ ว้าวน้องมาแล้ว น้องต้องมีชื่อแล้วล่ะ
น้องชื่อ
น้องต้องมีชื่อแล้วล่ะชื่อว่า
หัวน้องจะเหม็นเลยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยสระผมให้น้อง ต้องซื้อหวีใหญ่ๆหวีใหญ่มันมีเก็บไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหวีนะลูก
มันนี้มันหวีได้ มันลื่นๆเอาหวีเล็กก็ได้
มีเออเหรอ เออ
นี่หวีเล็กนะ ว่าแล้วก็ขอบคุณนะคะ น้องน่ารักมากเลย เดี๋ยว ในกล่องมีของแถม
มีแว่นตาให้น้องด้วย <laughs> เดี๋ยวไม่จอย
ให้ใจดู
อืม
ใช่ค่ะ พี่เขาชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ได้ถามว่าชื่อพี่เขา เออ ค่ะเออ
พี่เขามาหาพ่อเหรอ
โอเค
มาหาพ่อออสเหรอ
อืมเอาเอาไปเทียบกับหน้าหนูสิน่ารักไหม อ้าน้องน่ารักกว่าอีกเอ้ยน่ารักเท่ากัน <laughs> ขอบคุณนะคะมีหมวกให้น้องด้วยโอ้
บอกด้วย กี่บาทอะ
โหแพงสิลูก
กี่บาทอะ
น่าจะเป็นพันกว่าบาทนะเนี่ย baby baby love light
น่าจะแพง
ต้องดูใน TikTok อะลูกต้องดูในไอ้นี่
แต่ว่าเห็นคนเขาสั่งเยอะอยู่นะ
อืม
นี่
น่ารัก ว้าวโอเค
ขออนุญาต
น่ารักจริงๆอ่ะให้เดี๋ยวให้ดูแบบไม่ให้ดู ว้าวน้องน่ารักค่ะน้องแล้วก็พี่อายน้องแล้วก็พี่อายโอเค
ล้างน้ำเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณพี่นะคะ